กระหม่อมรอเข้าเฝ้าฝ่าบาท
ข้าในนามของฮองเฮาวังหลัง พระมารดาใหญ่ของรัชทายาทเหตุใดฝ่าบาทไม่ให้เข้าพบ
พระนางโปรดอภัย เสนาเผยมีคำสั่ง ก่อนเขาจะมาถึงห้ามผู้ใดก้าวเข้าตำหนักฮั่นชิวแม้เพียงครึ่งก้าว
กองจุนไม่ว่าหวาจริงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ห้ามออกนอกพื้นที่เด็ดขาด กองคุณ จากนี้ไปใครก็ห้ามเข้าออกวังต้องห้าม ผู้ฝ่าฝืน ประหาร กองเหมิง ตามข้าไปตำหนักฮั่นชิว
เสนาเผยถึงแล้ว
ถอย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 ขยับขยับขยับ
เสนาเผย
ดึกดื่นฮองเฮานำขุนนางเหล่านี้ บุกมาถึงตำหนักฮั่นชิว จะให้สละบัลลังก์เหรอ
เสนาเผยฝ่าบาทรออยู่นานแล้ว เชิญ
แยกย้ายไปเถอะ
รีบไปส่งข่าวองค์ชายรอง ให้เขารีบเตรียมตัวไว้ก่อน
พะเยะค่ะ